มีเสียงเล่าลือกันมานานนับร้อยร้อยปีแล้วเกี่ยวกับฐานลับใต้ภูเขาหิมาลัย ชาวบ้านบริเวณแถบนั้นมักจะพบเห็นจานบิน UFO กันเป็นประจำจนถือเป็นเรื่องปกติ ไม่เพียงแต่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นที่เห็นทหารที่มีฐานอยู่พรมแดนของทั้งจีนและอินเดียต่างก็รายงานว่าพบเห็นจานบินรูปร่างแปลกๆอยู่เสมอ นักวิเคราะห์ต่างก็เชื่อว่ามีฐานทัพลับซ่อนอยู่ใต้ภูเขาหิมาลัยอยู่อย่างแน่นอน แต่พวกเขายังสรุปไม่ได้ว่าเป็นฐานทัพลับของจีนหรืออินเดียที่ซ่อนโครงการที่ไม่อยากให้โลกรู้ หรือเป็นฐานลับของมนุษย์ต่างดาวกันแน่ พบ UFO หลายลำเหนือเทือกเขาหิมาลัยเชื่อเป็นฐานลับของมนุษย์ต่างดาว แนวเทือกเขาหิมาลัยเป็นพรมแดนระหว่างอินเดียและจีน เทือกเขาหิมาลัยนั้นยาวเหยียดกว้างใหญ่เป็นพรมแดนของหลายๆประเทศด้วยเช่นกัน แนวเขานี้ยาวเลยมาถึงภาคตะวันตกของประเทศไทย เป็นเส้นแบ่งทางด้านตะวันตกของประเทศไทยกับสหภาพพม่า แต่เทือกเขาหิมาลัยนี้ในช่วงของพรมแดนของจีนและอินเดีย เป็นจุดที่มีการพบเห็น UFO อยู่บ่อยครั้งมาก นักวิจัยเชื่อว่าเหตุผลที่พบ UFO บ่อย น่าจะเป็นไปได้ว่าใต้ภูเขาแห่งนี้เป็นหนึ่งในฐานทัพของ UFO ที่อยู่บนโลก ในอดีตประเทศมหาอำนาจทั้งสองทำสงครามแย่งดินแดนกันบ่อยครั้ง สาเหตุหนึ่งที่นักวิเคราะห์พูดกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับฐานทัพมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ใต้ภูเขาแห่งนี้ มีภาพถ่ายจากเครื่องบินโดยสารของพลเรือนถ่าย UFO ที่บินคู่ไปกับเครื่องบินโดยสาร แล้วหักเลี้ยวกระทันหันกลับไปทางเดิม ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าไม่มีทางที่เครื่องบินบนโลกจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ ในเรื่องของฐานทัพของ UFO แถวแถวภูเขาหิมาลัยนี้ มีเสียงเล่าลือมานานนับ10 ปีแล้ว ชาวบ้านแถบนั้นทราบดี พวกเขาพบเห็นจานบินจนกลายเป็นเรื่องปกติ บางครั้งเจอทีเดียวหลายลำ ออกมาจากสถานที่เดียวกัน ทยอยกันออกมาหลายๆลำ มีคลิปวิดีโอที่พวกเขาถ่าย UFO บินออกมาจากภูเขาในเวลาไล่เลี่ยกันถึง 5 ลำติดๆ ซึ่งปกติเป็นเรื่องยากที่จะพบเห็น เพราะ UFO ส่วนใหญ่ที่ผู้คนถ่ายวิดีโอได้ มักจะเห็นครั้งละ1ลำเป็นส่วนใหญ่ UFO ทั้ง 5 ลำนี้บินไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งสอให้เห็นว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกัน หากจะพูดถึงมนุษย์ต่างดาวที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ก็ต้องพูดถึงมนุษย์โบราณที่อาศัยอยู่ที่เชิงภูเขาหิมาลัยเช่นกัน ชนเผ่าที่อาศัยอยู่บริเวณนี้มาก่อนในสมัยโบราณ คือชนเผ่าโดป้า ซึ่งเราได้เคยนำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนว่าเป็นชาวเผ่าโบราณ มีหลักฐานว่าเคยอาศัยอยู่ในแถบบริเวณนี้ พวกเขามีรูปร่างปกติเหมือนคนทั่วไป แต่ต่อมาภายหลังพบว่ามีบางคนที่มีรูปร่างเล็กผิดปกติ คือสูงประมาณ 100 ถึง 120 เซนติเมตร และตามจารึกพบว่าพวกเขาเคยอยู่ร่วมในเหตุการณ์เมื่อ 12,000 ปีก่อน ที่มีเรื่องเล่าว่ามีวัตถุตกลงมาจากฟ้า และมีสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ สูงราว 100 เซนติเมตร หน้าตาน่าเกลียดตกลงมาพร้อมกับยานอวกาศ และใช้ชีวิตหลบซ่อนอยู่ในถ้ำ ทำให้มีข้อสันนิษฐานว่าชนเผ่าโดป้า ที่ตัวเล็กสูงเพียง 100 เซนติเมตร อาจสืบเชื้อสายมาจากมนุษย์ต่างดาว ที่ตกลงมาจากฟ้าในครั้งนั้น ในปี 1947 ดร.คาร์ล โรบิน อีวาน ลงไปสำรวจชนเผ่าดังกล่าว ได้พบกับบุคคลสองคนซึ่งเป็นสามีภรรยากัน และเป็นหัวหน้าเผ่าของโดป้า ทั้งสองคนรูปร่างเล็กสูงเพียง 120 เซนติเมตรเท่านั้น ส่วนภรรยาสูงเพียง 100 เซนติเมตร ในปีค.ศ. 1938 บนเทือกเขาสูง บายานคูลาอู แนวพรมแดนระหว่างจีนและทิเบต คณะนักสำรวจโบราณคดีได้สำรวจพบถ้ำแห่งหนึ่งในเทือกเขาแถบนี้ เทือกเขานี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเป็นหมื่นฟุต มีน้อยคนนักที่จะไปสำรวจ บางแห่งไม่เคยมีมนุษย์เข้าไปเลยก็ว่าได้ และในถ้ำแห่งหนึ่งแถบเทือกเขาบายานคูลาอู นักสำรวจพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณจำนวนมาก หนึ่งในนั้นมีรูปร่างผิดปกติไปจากมนุษย์สายพันธุ์ธรรมดาโดยทั่วไป มีศีรษะใหญ่ รูปร่างผอมบาง สูงเพียง 100 เซนติเมตร และในขณะที่ตรวจสอบซากโครงกระดูกของมนุษย์ประหลาดอยู่ พวกเขาก็พบกับวัตถุประหลาดลักษณะกลมๆ ถูกฝังประมาณครึ่งใบในถ้ำแห่งนั้น หินประหลาดนี้เป็นรูปทรงกลมที่ดูเก่าแก่มาก ลักษณะของมันมีรูตรงกลาง มีร่องวนเป็นเกลียว ในขณะนั้นยังไม่มีใครทราบว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร ต่อมาแผ่นจารึกเหล่านี้ถูกเรียกว่าโดปาสโตน เกี่ยวกับแผ่นจารึกคล้ายแผ่นเสียงนี้ เราเคยได้นำเสนอไปในคลิปก่อนว่าแผ่นหินโดปาสโตนเป็นโลหะผสมที่เป็นไปไม่ได้ที่คนในยุคหินเมื่อ 12,000 ปีก่อน จะรู้วิธีหลอมโลหะผสม มันมีคุณสมบัตินำไฟฟ้าคล้ายกับชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ มีปฏิกิริยาเมื่อส่งกระแสไฟฟ้าผ่าน และส่งเสียงประหลาดคล้ายเสียงเพลง เมื่อลองหมุนคล้ายแผ่นเสียง ซึ่งทั้งหมดมี 176 แผ่น แต่ถูกแปลได้เพียงแผ่นเดียวเท่านั้น ส่วนที่เหลือสาบสูญไป ไม่มีใครทราบว่าอยู่ที่ใด หินทรงกลมประหลาดที่เรียกว่าโดปาสโตนนี้ ตอนแรกๆไม่มีใครเชื่อว่าจะเชื่อมโยงกับ UFO หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่ภายหลังเกิดสิ่งที่น่าทึ่งขึ้น เมื่อนาซาจับภาพวัตถุบางอย่างที่อยู่นอกโลกได้ โดยวัตถุดังกล่าวมีลักษณะใกล้เคียงกับหินโดป้ามาก เป็นไฟล์วิดีโอของจริงของนาซาที่สามารถจับภาพวัตถุประหลาดที่คล้ายกับโดป้าสโตน ทั้งที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ จับภาพได้โดยกล้องอวกาศโซโฮ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2012 และยังมีการจับภาพวัตถุประหลาดที่คล้ายโดป้าสโตนได้ในจุดที่ใกล้กับโลก ในปี 1996 เมื่อกระสวยอวกาศหมายเลข STS-75 ที่นาซาส่งอุปกรณ์การผลิตพลังงานบางอย่างขึ้นไปในห้วงอวกาศเพื่อส่งไปยังยานอวกาศโคลัมเบีย ยานสามารถจับภาพวัตถุบางอย่างที่เคลื่อนที่ผ่าน เมื่อนำภาพวัตถุลึกลับนี้ไปเปรียบเทียบกับโดปาสโตนแล้ว พบว่ามันเหมือนกันราวกับแกะ มีการค้นพบที่น่าสนใจที่ทำให้นักวิจัยเชื่อว่าน่าจะมีฐานทัพลับอยู่ใต้ภูเขาแถบนี้ เมื่อมีผู้ใช้ Google Maps พบถ้ำประหลาดขนาดใหญ่อยู่บนภูเขาบริเวณที่เรียกว่าคงคาลา ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นทางเข้าของ UFO บริเวณดังกล่าวอยู่บนภูเขาหิมาลัยอันกันดาร ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นข้อพิพาทของจีนและอินเดีย สุดท้ายได้ข้อตกลงร่วมกันว่าบริเวณดังกล่าวต้องเป็นเขตปลอดทหาร บริเวณนี้นักวิเคราะห์เชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งฐานทัพของวัตถุบินลึกลับ ซึ่งรัฐบาลกลางของทั้งสองประเทศต่างทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครยอมออกมาพูด เรื่องนี้ดูเหมือนว่าประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาก็ระแคะระคายเรื่องนี้อยู่ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดความขัดแย้งที่ปรากฏขึ้นอยู่ในปัจจุบัน นักวิเคราะห์กล่าวว่าบริเวณที่จะเข้าถึงบริเวณปากถ้ำแห่งนี้ เป็นไปได้ยากเพราะเป็นหน้าผา อันตรายและอากาศบริเวณนี้มีน้อยมาก ทางเข้าทางเดียวที่จะเข้าได้ก็คือทางอากาศ ซึ่งก็มักจะมีรายงานจากนักบินที่บินผ่านบริเวณนี้ ว่าเจออากาศยานรูปร่างแปลกๆอยู่เสมอ ซึ่งทั้งจีนและอินเดียต่างก็ปิดปากเงียบไม่ยอมพูดเรื่องดังกล่าว
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ